มา
Someone needs to fill this saddle.
Much lies in store.
ผมไม่มองว่าแท้งเป็นตำแหน่งที่เล่นยากอะแต่แค่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นตำแหน่งแท้งใน
Let us see to it.
patch นี้เฉยๆ
Oh, we're in the thick of it now.
ตำแหน่งที่เล่นยากใน patch นี้ผมมองว่าน่าจะเป็น sup มากกว่า เพราะ sup ต้องปรับตัวเยอะกว่าแท้งเยอะ
5, 4, 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective. Hello there. Let us end this.
Spotted an enemy. Good thing you ain't alone out here. Need healing. I love a good brawl.
ก็บอกแล้วว่าตัวมันเก่ง
Hello.
ยิงแรงถึก ยิงฟรี
Hello.
เสมอก็แย่แล้ว
Taste of poison.
แฮร์รี่มันเก่งจริง
Moragwich.
Hitbox ไม่ได้ใหญ่ขึ้นครับแต่เขา buff กระสุนให้ตัวละคร
Wow, great.
บางตัวยิงง่ายขึ้น ไม่ใช่บางตัวดิ
Where there's smoke, there's fire.
เขาก็ buff ทุกตัวแหละ
Over there.
ทำไมไม่มีคนมองพี่เลยเขาเรียกว่า เรายืนเป็นไงยืนตำแหน่งเป็น เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะโอวัตเนี่ยเขาทดลองโดยการเพิ่มขนาดกระสุนของทุกตัวละครให้ใหญ่ขึ้นซึ่งแต่ละตัวละครได้รับกระสุนขนาดใหญ่ขึ้นไม่เท่ากัน ซึ่ง เมื่อตอน 6 โมงเช้าวันนี้มีตัวละครที่ถูกปรับให้กระสุนกลับไปเล็กเท่าเดิมเช่นวีโดฮันโซ โซเจอร์แล้วก็เมอร์ซี่พวกตัวละครพวกนี้โดน nerf หมดแล้วบางตัวละครเขามองว่าใหญ่ขึ้นแล้วสมเหตุสมผลบางตัวละครเขามองว่าใหญ่ขึ้นแล้วมันใหญ่เกินไปซึ่งไอตัวละครที่เขามองว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะก็คือ nerf หมดแล้วครับ
Spotted an enemy. Hey.
เขาอยากให้เกมมันทำ damage กันง่ายขึ้นแต่ว่าตัวละครทุกตัวในเกมเลือดเยอะขึ้นด้วยนะเผื่อไม่รู้การที่ตัวละครการที่โดนยิงง่ายขึ้นแต่ตัวละครทุกตัวเลือดเยอะขึ้นด้วย เนี่ยอย่าง Cassidy ตอนนี้เลือดจะ300เห็นไหมเลือด275
There's one.
It's time.
พี่พุทธ VCT Player Card ทีมก่อยสีม่วงนะ แต่ทีมก่อยผลงานไม่ค่อยดีเนี่ยเมื่อวานพี่ดูอยู่พี่ก็เลยไม่หรอกไม่ซื้อ
Come on, Cole. Try a little harder.
หมดไฟกับโอ๊ตไปนานเลยไม่ค่อยได้เล่น อ๋อ overwatch ใน 1-2 ปีนี้จะไม่ใช่เกมเดิมอีกแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากๆ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นตอนเนี้ย ถ้าเราอีกปีนึงเรามาดูอีกทีนึงอะเกมมันจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้อีกนะ เช่นมันจะมีเลือดเพื่อนในหน้าจอ จะมีระบบโหวต map ตอนหาห้อง เหมือนกับ
Not exactly what I expected.
Rainbow Six อะไรอย่างเงี้ย
وريهم قوتك.
จริงเมื่อกี้ไม่น่ากดรีบกด shift เลยน่าจะดู power bomb ก่อน คิดว่ามันจะรูดเนี่ยก็เลยกด shift
They still haven't seen my ace.
ผมซื้อวิเลเวทานไม่ใช่เพราะเชียร์นะ แต่ซื้อเพราะว่า player card เป็นรูปมังกร <laughs> อยากให้ระบบโหวตท้ายเกมกลับมาที่อ๋อ เข้าใจอยู่
That was a close one.
ผมอยากได้ระบบดูปืนเอามากดแทนฮัลโหลระบบดูปืนเดี๋ยวก็มา แต่จะมาเมื่อไหร่เนี่ยต้องรอหน่อย
Need a doc over there.
ยืนตรงนู้นดีกว่า ยืนตรงนี้ไกลไป ใกล้ไปไม่ได้ไกลไป ต้องยืนกับที่ที่เซนเล่นได้
There's one. Enemy spotted. Really underestimate me?
ฮ่า Cassidy เล่นสนุกจังเลยแผ่นนี้ เลือดก็เยอะ ยิงก็ง่าย damage ก็แรง
First round.
รีบเล่นนะ
One.
ก่อนโดน nerf <laughs> ใส่โค้ด replay ให้พี่ได้ตรงไหน ใส่ในแชทเลยก็ได้ เดี๋ยวพี่เอาไปบันทึกไว้ครับ
Score 1-0.
จริงๆนะรีบเล่น Cassidy ก่อนนะ ก่อนโดน nerf ผมมองว่า Cassidy ก็เป็นตัวละครที่สมควรโดน nerf เหมือนกัน <laughs> ดูจากสภาพแล้วแม่งน่าโดน nerf ใช่ไหม สเต็กเนื้อหรือไก่ โห ถ้าให้เลือกไก่กับเนื้อเลือกเนื้อดีกว่า เพราะผมไม่ชอบกินไก่ DPS ทำ damage ได้แค่ 900 ทำยังไงดี งั้น DPS ก็ต้องเล่นดีขึ้น ง่ายๆ แต่ถ้าเกิด DPS ฝั่งเราทำได้แค่นั้นก็ต้องยอมรับว่า เราทำอะไรไม่ได้ อย่างน้อยเราก็ต้องเสริม damage แทนเขา มันเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้นะ เพราะปัญหามันมาจากเพื่อน สิ่งที่ผมทำได้มากที่สุดก็คือ avoid เขานั่นแหละ ไม่ให้เขามาอยู่ทีมเดียวกับเรา หลังจากตานั้น
How you work? You'll need more grit than that.
The objective is
Cassidy ตอนนี้โกงจริง ช่วงนี้เล่นแต่วาโลไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลย พัก อย่าไปคิดมาก ถ้าช่วงนี้overwatch มันไม่อร่อย เราก็พักบ้าง แต่ถ้าคิดถึงก็กลับมาได้นะ มันโกงถ้ายิงโดนโหยิงโดนแค่40 กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็โกงแล้ว Cassidy อ่ะ ไม่ต้องยิงแม่นขนาดนั้นหรอก จริงๆผมมองว่าเหตุผลที่เขาไม่ nerf กระสุน Cassidy เพราะ Cassidy มันก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์การยิงมันก็ไม่ได้ up ขึ้นมาเยอะขนาดนั้นป่ะ ขนาดวันนั้นที่เราดู replay จำได้ไหม Cassidy ยิง2แม็กโดนนัดเดียวอะขนาดกระสุนใหญ่ขึ้นนะ
Spotted an enemy. I never miss my mark. There's one.
พี่พุทธเล็งตัวไหมหรือเล็งหัว เล็งทั้งสองจุดเลยครับ ทั้งหัวทั้งตัว
Eyes out.
ถ้ามีโอกาสก็จะเล็งหัว แต่ถ้าไม่มีโอกาสก็รีบยิงไปก่อน อย่างน้อยก็ให้เขาเจ็บสักหน่อย มันไม่น่าแพ้เลยนะไฟนี้เนี่ย Cassidy ยิงหัว damage เท่าไหร่140 damage ยิงตัว70 70คูณ2ก็คือ damage หัว
Shot. Hey.
อะไรของเขาว่าเดอใช่ไหม
Surrender to my will. This ends now. I offer something more.
ผมพักoverwatch ไปอยู่กับ LL ช่วงหนึ่งเจอปัญหาเดียวกันเพื่อนร่วมทีมเกมไหนเล่นเป็นทีมแล้วเราคุมปัจจัยนี้ไม่ได้ทำให้แคบลงไม่ต้องร้อนมากร้อนไม่ช่วยอะไรผมได้คุณพุทธมาเป็นพระในบ้านที่ดี <laughs> พระในบ้าน <laughs> เราเล่นเกมทีมเราก็ต้องเข้าใจว่ามันมีส่วนที่เราไม่สามารถแก้ไขได้อะอารมณ์เพื่อนก็เหมือนกันนะเคยเห็นโปรที่เล่น hitscan แต่เมาส์ไวๆไหมเคย เยอะแยะไปคนที่เล่นเมาส์ไวแต่เล่นพวก sniper อะ
How you work?
There's one. You had it coming.
เดี๋ยวเธอตายยัง ทำไมแผ่นนี้คนหยิบมอยล่ากับโอเยอะจังเลยพี่พุทธเหตุผลเพราะว่าตอนนี้ support ประเภทยืนเฉยๆ ตกเป็นเหยื่อของแท้งและ DPS ประเภทล้วงครับ support ประเภทหนีเลยนิยม ตอนนี้ support 3ตัวที่นิยมมากๆคือคิริโกะมอยล่าและลูซิโอเหตุผลเพราะว่ามันไม่อยู่เฉยให้โดนฆ่าประมาณนั้น
Enemy spotted.
ไม่เจ็บดิเจ็บดิ
Surrender to my will.
ความน่าเกลียดของกิ้ง Cassidy
This ends now.
ระเบิดเทเซอร์ ไม่มีอะไรเลย นั่นระเบิดเหรอ นึกว่าแมลงวันตอม <laughs>
Play of the game.
ได้เพจในเกมด้วย อ๋อช็อตยิงฟรีช็อตยิงฟรี ทีทากับพี่พุทธใครหล่อกว่าบ้านหล่อกว่าครับ แต่พี่สวยกว่า เย้